ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม หลังจากมีน้องๆขอมานะครับใบงานที่ 08 ครับ 08 ของป.6 นะครับอาเซียนน่ารู้ครับ จากภาพแผนที่แสดงกลุ่มของอาเซียนนะครับ นักเรียน เขียนชื่อประเทศสมาชิกอาเซียนตามสีที่กำหนดให้ครับ สำหรับสีม่วงนะครับอันดับแรกเลย สีม่วงนี้จะเป็นประเทศพมหรือเปล่าครับผม ผมจะเขียนย่อๆนะครับผม เขียนชื่อย่อๆนะครับ สีม่วงในพม่าครับ สำหรับสีเหลืองครับมีใครไม่รู้จักสีเหลืองไหมครับว่าเป็นประเทศอะไรครับผม ไทยครับ สีเขียวก็ลาวครับ ใช่ไหมครับตัวนี้ลาว สีออกอะไรเนี่ยชมพูชมพูนิดนึงเนี่ย อันนี้เป็น เวียดนามนะครับผม เวียดนามนะครับตัวนี้ เวียดนาม สีฟ้าประเทศอะไรครับผม ใกล้ๆกันครับ กัมพูชานะครับผม กัมพูชา นี่ครับกัมพูชา ต่อไปครับเป็นสีชมพูที่มีหมู่เกาะเยอะๆใช่ไหมครับ ฟิลิปปินส์ครับผม ฟิลิปปินส์ ออกไหมนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับ ต่อไปสี เกือบแดงนะครับสีเกือบแดง เป็นประเทศอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซีย อินโด นีเซีย ครับผม ต่อไปสีน้ำเงินจุดเล็กๆนั่นนะครับ เป็นประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ รอเรือการันต์ครับ ต่อมาสีนี้ครับ สีออกเหลืองมืดๆนะครับ เหลืองมืดๆนี้เป็นประเทศอะไรครับ ประเทศอะไรครับ มาเลเซียถูกต้องครับผม มาเลเซีย มาเลเซียครับผม สุดท้ายจุดแดงๆนะครับผม เป็นประเทศบรูไนครับ เล็กๆครับ เห็นไหมครับ แดงๆ บรูไน บรูไนดารุสลาม ผมเขียนบรูไนเฉยๆนะครับผม บรูไน ดารุสลาม ถ้าประเทศไทยก็อะไรครับ ราชอาณาจักรไทย พม่าก็จะเป็นสหรัฐแห่งสหภาพพม่า มาเลเซียก็มาเลเซีย สิงคโปร์ก็เป็นสาธารณรัฐ อินโดนีเซียก็เป็นสาธารณรัฐ ฟิลิปปินส์ก็เป็นสาธารณรัฐ กัมพูชานี้เป็นราชอาณาจักรกัมพูชาเหมือนประเทศไทยนะครับ คล้ายๆกันเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใบงานที่ 08 อาเซียนน่ารู้ครับผม ผมก็สรุปมาให้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม